ทองคำย่อแรงเป้าอยู่ตรงไหนวันนี้เรามาคุยกันครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดทุกโอกาสในการทำกำไร สวัสดีเพื่อนๆทาง YouTube และทางแฟนเพจ Hack Trade เจาะเกมการเงินนะครับ หลังจากที่ทองคำนะครับเขาหลุดโซนสะสมตรงนี้มาเนี่ยก็ได้ทำการย่อมาอย่างแรงเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมขอยกประเด็นที่ผมได้เคยคุยกับเพื่อนสมาชิกไว้ท่านหนึ่งนะครับว่าเขาถามนะครับว่าทองคำจะกลับไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย เลยเหรอ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมได้ทำคลิปออกมาบอกช่วงเดือนสิงหาคมนะครับว่าทองคำเนี่ยเขามีโอกาสที่จะ correction รุนแรงนะครับ แล้วก็ถ้าเขาหลุด หนึ่งแปดหกศูนย์ เนี่ยเขามีโอกาสที่จะกลับไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย เลยครับผม ซึ่งตอนนี้เนี่ยทองคำก็ลงมา หนึ่งพันเจ็ดร้อย ให้เราเห็นแล้วนะครับ ผมจะมาอธิบายนะครับว่าผมมีแนวคิดยังไงนะครับ เริ่มแรกเลยเนี่ยเรามาเท้าความมันก่อนนะครับว่าทองคำเนี่ยที่ผ่านมาเขาทำอะไรไป จะเห็นนะครับว่าหลังจากที่ทองคำเนี่ยเขาเจอ low เนี่ยที่ปี สองพันสิบห้า เนี่ยแล้วเขาขึ้นมาเขาทำการยก low ขึ้นมาเรื่อยๆเนี่ยแล้วจุดเนี้ยคือจุดสำคัญนะครับที่เขาทำการเบรกตรงนี้ขึ้นไปเนี่ยตามหลักของ Elliott Wave นะครับจะเป็นการที่เขาขึ้นไปหา wave สามนะครับซึ่งเราสามารถใช้ฟิโบนัชชีนะครับในการหาระยะยืดของเขาได้นะครับ จะเห็นนะครับว่าถ้าตรงนี้เป็นการขึ้น หนึ่ง แล้วลง สอง เนี่ย wave สามเป้าเขาเนี่ยก็สามารถวิ่งไปได้ถึง สี่ร้อยยี่สิบสามจุดหก นะครับซึ่งก็เป็นบริเวณ สองพันเจ็ดสิบหก เหรียญซึ่งตรงนี้ก็ได้เป้าเขาพอดีเลยนะครับผมตรงนี้เนี่ยผมถึงบอกออกมาเตือนเพื่อนๆนะครับว่าถ้าหากใครจะไล่ซื้อที่ยอดเนี่ยแถวแถวราคาทองไทยที่ สามหมื่น บาทเนี่ยตรงนั้นเนี่ยถือว่าเป็นจุดที่เสี่ยงดอยมากเลยนะครับยังไงเนี่ยควรจะรอให้เขาย่อตัวแล้วพักตัวก่อนค่อยทยอยสะสมก็ยังไม่สายนะครับแล้วเขาก็ย่อมาจริงๆครับผมแต่จุดที่เราจะมองว่าเขาจะลงมา หนึ่งพันเจ็ดร้อย ได้เนี่ยคือจุดสำคัญตรงนี้ครับ เมื่อเขาหลุด หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ จุดเนี่ยจะเป็นการ confirm นะครับว่าการ correction ของเขาเนี่ยยังไม่จบนะครับดังนั้นเนี่ยหลังจากวันที่เขาทำการ sideway อยู่ในกรอบนี้นะครับแล้วเมื่อเขาทำการหลุดแถวแถวโซน หนึ่งแปดหกศูนย์ หนึ่งแปดห้าศูนย์ เนี่ยเราสามารถที่จะเล่นฝั่ง short ได้เลยนะครับสำหรับทองคำเนี่ยโดยผมจะขอวัดเป้าให้ดูนะครับว่าระยะเนี่ยถ้าหากเขาทำการ correction เนี่ยโอกาสที่เขาจะลงไปด้านล่างเนี่ยมีอยู่ประมาณไหนนะครับ ก็เป้าของเขาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ เหรียญแล้วกันครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับเป้าแรกนะครับซึ่งตรงนี้นะครับผมมีประเด็นอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะครับ ผมเคยทำคลิปออกมาตรงนี้นะครับช่วงประมาณเดือนเมษาพฤษภานะครับว่าตรงนี้นะครับเป็นโซนที่ spdr เนี่ยทำการสะสมเกิน หนึ่งพัน ตันนะครับผม ซึ่งเกิดอะไรนะครับซึ่งในอดีตเนี่ยเดี๋ยวผมขอซูมเอาออกมาให้เพื่อนๆดูนะครับ ในอดีตเนี่ย spdr เนี่ยเขาเคยซื้อบริเวณนี้ครับตอนปี สองพันแปด ที่ซื้อเกิน หนึ่งพัน ตันนะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ยทองก็ทะยานขึ้นมาเลยผมได้ออกมาบอกเพื่อนๆตอนช่วงโควิดนะครับว่าทองคำเนี่ยจะ bullish มากเลยนะครับจะขึ้นต่อไปได้อีกเยอะเลยนะครับตอนที่เขาขึ้นมา หนึ่งพันเจ็ดร้อย เนี่ยแล้วเขาก็ขึ้นมายาวๆเลยจริงๆครับผมจนมาถึงเป้านะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมต้องขอบอกนะครับว่าสำหรับเพื่อนๆที่เล่น เก็งกำไรเนี่ยก็การเข้าไป buy ตรงเนี้ยถือว่าเพื่อนๆสวนเทรนเต็มๆเลยนะครับผมก็อย่าได้เข้าไปรับมีดเชียวนะครับสำหรับสายเทรดเนี่ย ซึ่งตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ต้องการที่จะถือยาวแบบลงทุนนะครับย้ำว่าลงทุนนะครับ ราคานี้นะครับเป็นราคาที่ถือว่าโอเคนะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยถือว่าเราไม่รู้แล้วนะครับว่าเขาจะกลับมาหลุด หนึ่งพันเจ็ดร้อย ให้เราอีกไหมนะครับเพราะว่าโซนนี้คือโซนที่ spdr สะสมดังนั้นเนี่ยผมมองว่าต้นทุนของรายใหญ่เนี่ยอยู่ที่แถวๆบริเวณนี้นะครับดังนั้นเนี่ยโอกาสที่เขาจะกลับมา หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ยผมมองว่าค่อนข้างยากครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าเขาอยู่แถวๆบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย หนึ่งพันหกร้อย เนี่ย ผมมองว่าเป็นจุดที่ดีนะครับที่จะเก็บออมทองคำในระยะยาวเนี่ยใครที่ ดี ซี เอ ทองคำแบบมีเทคนิคนิดนึงนะครับคุณอาจจะ ลด position นะครับตอนที่เขาทำการขึ้นไปเยอะๆนะครับแล้วก็กลับมาสะสมเยอะนะครับเมื่อเขาเริ่มลงมานะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคนะครับสำหรับคนที่สะสมยาวนะแต่ส่วนสำหรับคนที่เทรดเนี่ยต้องบอกว่าเป้าเนี่ยถ้าหากว่าตอนนี้เราก็เหมาะที่จะเล่น sell นะครับแต่ต้องบอกว่าเขาลงมาเยอะแล้วแล้วเขาก็ใกล้เป้าที่เขาใกล้จะเด้งแล้วดังนั้นเนี่ยเล่น sell ตรงนี้ก็ถือว่ามันมันอยู่ระหว่างทางแล้วครับ risk reward มันไม่คุ้มแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆจะเข้ามา sell ตรงนี้กลับกันนะครับแล้วเราควรจะเล่นฝั่งไหนนะครับสำหรับทองคำสำหรับสายเก็งกำไรนะครับ ผมมองว่านะครับรอให้เขาทำการพักตัวให้เราเห็นแถวแถวเป้าของเราก่อนนะครับแถวแถวบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เหรียญบวกลบเนี่ยตรงนี้นะครับถ้าหากว่าเขาลงมาเนี่ยแล้วเขาก็ทำโซนพักตัวออกข้างไปในลักษณะนี้นะครับเราสามารถที่จะหาโซนเล่นเก็งกำไรได้นะครับซึ่งเขาอาจจะ rebound แรงๆกลับขึ้นมาแบบนี้นะครับหรือถ้าเขาจะลงไปต่อเนี่ยก็สามารถที่จะเล่นฝั่ง sell ลงมาได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเขามาถึงเป้าเราเนี่ยผมให้น้ำหนักว่าเขามีโอกาสที่จะ rebound มากกว่านะครับสำหรับสายเก็งกำไรนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทองคำต้องบอกว่าแนวโน้มในระยะยาวของเขานะครับยังสดใสนะครับด้วยปัจจัยทาง macro ต่างๆนะครับตอนนี้นะครับก็ต้องบอกว่า sentiment ของตลาดหุ้นเนี่ยเขาค่อนข้างดีใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยคนก็จะเทขายสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคำแล้วก็นำไปเข้าซื้อสินทรัพย์เสี่ยงอย่างหุ้นนะครับทำให้เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นการขึ้นแบบ ไม่ลืมหูลืมตาเลยนะครับของตลาดหุ้นเนี่ยทั้งของไทยแล้วก็ของต่างประเทศเองเนี่ยแม้ว่าปัจจัยภายในประเทศของไทยเองเนี่ยก็ไม่ได้ดูดีเท่าไหร่นะครับสำหรับตอนนี้แต่ว่าเมื่อเม็ดเงินจากต่างชาติเนี่ยเขาไหลเข้ามาในตลาดหุ้นเนี่ยเราก็ต้องเล่นไปตามแนวโน้มครับเงินอยู่ที่ไหนนะครับกำไรอยู่ที่นั่นครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าหากว่า smart money เขาซื้ออะไรขายอะไรเนี่ยเราเล่นตามเขาครับเราแกะรอยเราดมกลิ่นเขานะครับแล้วกำไรเนี่ยมันก็จะเข้ามาในกระเป๋าเพื่อนๆไม่ยากนะครับผมซึ่งผมก็พยายามจะมาชี้จุดนะครับจุดใหญ่ๆจุดสังเกตที่เพื่อนๆจะสามารถนำไปประยุกต์เทรดได้นะครับซึ่งผมต้องบอกนะครับว่า mindset ของการเป็นเทรดเดอร์หรือการเป็นนักลงทุนเนี่ยเมื่อเราได้มุมมองมาแล้วเนี่ยเราก็ต้องนำไปวางแผนต่อครับไม่ใช่ว่าเขาบอกว่าเป้า wave สามเนี่ยจะไป สองพันสี่ร้อย แล้วเราก็ buy ได้อย่างเดียวเลยนะครับผมผมก็พยายามมาเตือนเสมอเท่าที่ผมทำได้นะครับว่าโอกาส correction ของตรงนี้เขาก็มีเยอะนะครับ แล้วเขาก็มีโอกาสที่จะกลับมา พันเจ็ดร้อย อะไรแบบนี้ซึ่งถ้าเพื่อนๆอยากที่จะได้ต้นทุนที่ดีเนี่ยก็ต้องติดตามกันไว้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดทุกโอกาสในการทำกำไรนะครับ อย่าลืมนำไปวางแผนกันต่อนะครับผมการเข้าออกเนี่ยก็ต้องมีแผนการที่ดีเสมอนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับไปก่อนสวัสดีครับ